คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวที่วัดป่าศรีมงคลรัตนารามอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยจ้า ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนาะมีธุระก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่วัดป่าศรีมงคลรัตนารามเด้อ ที่นี่ปลูกต้นปาล์มเยอะมากต้นปาล์มก็หลากหลายสายพันธุ์มากๆเลย แล้วก็มีถ้ำนาคา ให้เพื่อนๆได้ไปถ่ายรูปเนาะแล้วก็อธิษฐานจิตด้านในนี้นะคะ แล้วก็จะมีต้นโพยักษ์ แต่ก่อนต้นโพนี้ก็ องค์โสมเนาะเป็น องค์ที่มาปลูกไว้ที่นี่ตอนนี้โตแล้ว วันนี้จะพาเพื่อนๆไปขอพรเนาะ ขอหวยใช่ไหมคะที่เจ้าแม่ตะเคียนวัดป่าศรีมงคลรัตนาราม โอ้ย ต้นไม้เยอะจนขนลุกค่ะ โอ้อันนี้ต้นไห้ต้นไห้ต้นไส้เนาะ ต้นไม้แปลกๆนี่จะมาอยู่ที่วัดนี้เยอะมาก เนาะเพราะว่าเขาเอามาเสียบเลยอะ คนมาเป็นรถบรรทุกเลยเนาะต้นโพต้นไฮโอ้นี่ไงพาเพื่อนมาดูต้นโพ ต้นโพโพเงินก็เป็นเงินจริงๆนะถ้าใบสีเงินอะ มีหลายต้นมากต้นใหญ่ต้นเล็กต้นน้อย ตอนนี้พาเพื่อนมาถึง ศาลเจ้าแม่ตะเคียน ขอหวยขอเบอร์เด้อผู้ใดตาดีก็ได้นะ ที่นี่งดจุดธูปนะจ๊ะเพราะว่าเนาะเพื่อลดมลพิษ ถวายดอกไม้อธิษฐานจิตเนาะส่งกระแสจิตไปเจ้าแม่ก็จะให้ โชคให้ลาภนะคะ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก20น่าจะ30นะจ๊ะ เพราะเกี่ยวกับ นายกของประเทศไทยมีแต่เลข3เลข0เลข1เนาะ ทุกงวดเลย นี่ ต้นตะเคียนยักษ์ที่วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ วันหยุดมีโอกาสก็มาเที่ยวกันเด้อวันนี้ไทยบ้านได้ออกมาที่นี่เพราะว่า ไฟฟ้าดับจ้าเพราะว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนาะ ในเขตนี้ปิดปรับปรุงเพื่อให้ดีขึ้นเพราะว่ามีการใช้ไฟเยอะ แถบบ้านเรา ว่างแล้วก็มาทำบุญที่วัดนี้เลยจ้ะ ขับรถลัดทุ่งมาเลยจ้า โดดดงมาเลย ถนนหนทางในชนบทบ้านเราก็สวยงามเลิศไปหมดแล้ว ร่มรื่นมากเลยอะ ต้นอะไรเป็นต้นอะไรอะ เต็มไปหมดเลยอะ เนี่ยใครเรียนชีววิทยาเนี่ย อาจารย์พาเด็กๆมาชมต้นไม้ที่วัดป่าศรีมงคลรัตนารามได้นะคะ เพราะว่าเป็นพืชเมืองร้อนเนาะ ต้นไม้หายาก ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยชาวบ้านก็พากันขายหมดเลยนะ พอถึงหน้าแล้งก็จะมีนายหน้ามาละ เอาเงินมาวาง 2,000 3,000 นะ ต้นหนึ่งเนี่ย ต้นบักโกลิงเนี่ยนะ ต้นโกโก้เนาะ ต้นตะโก ต้นไฮ ต้นอะไรอีก แต่ละที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ ต้นกกโพธิ์ กกไฮ กกสงไส้ กกโกลิง กกมุงมัง ต้นมุงมังอ่ะ บ้านเราน่ะ ให้ราคาดีนะคะ ต้นกกมุงมัง ในทุ่งไร่ทุ่งนาก็หายไปหมดละ นี่ ต้นไฮใหญ่ แต่ก่อนเขตหมู่บ้านมันจะเยอะนะ เขาตัดออกหมด เพราะว่ามันโตจนน่ากลัวนะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้ที่แบบใหญ่โตมโหฬารเนาะ ให้ร่มเงาดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนเดินไปที่ต้นโพธิ์ใหญ่เนาะ ฝั่งด้านนู้นเป็นต้นที่องค์โสมสวลีมาปลูกไว้นะ ตั้งแต่เป็นดินธรรมดานะ ตอนนี้เขาสร้างนู่นนี่นั่นนะ ทับไปสวยงามไปหมดละ ไม่เห็นเค้าโครงเดิมอะ เราก็จะพาเพื่อนเดินมาฝั่งด้านนี้ แต่ก่อนแถบนี้ก็จะเป็นขี้ดงขี้ดิน ขี้ตมไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เหรอ ลาดคอนกรีตทับ ปลูกต้นไม้ทำสวยไปหมด ใครที่เป็น FC แฟนคลับไทบ้านบันเทิงโชว์ ถ้ามาเที่ยวห้วยทับทัน นั่งรถไฟมาแล้วอยากเที่ยว ไทบ้านอาสาพาขับมอไซค์มาเที่ยวนะคะ เที่ยวเสร็จเดี๋ยวจะพาไปเปิดเมนูไก่ย่างไม้มะดัน ส้มตำข้าวเหนียว จกข้าวเหนียวกันที่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ ต้นปาล์มสวยๆ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ต้นโพธิ์เนาะ หน่อศรีมหาโพธิ์เนาะ ได้มาจากนู่นแหละ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นี่นะ ได้หน่อมาปลูกที่นี่เพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของไทบ้านบันเทิงโชว์ ใครที่ได้ชมคลิปนี้ขอให้มีความสุข มีโชค มีลาภกันทุกๆคน FC ใหม่ที่เข้ามาชม และยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไทบ้านบันเทิงโชว์ด้วยเด้อ ลาไปก่อน สวัสดีจ้า